ครับผม มัน challenge ที่เอ่อจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าแบบว่าคนไทยเนี่ยเขาฟังเพลงแบบไหนใช่ไหมครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาชอบดูอะไรยังไง การโปรโมทที่ประเทศไทยมันเป็นยังไง แล้วก็เอ่อแบบการที่ผมต้องร้องภาษาไทยเนี่ยคือเอ่อแบบโอเคถึงผมจะพูดไทยได้แต่ว่าการร้องไทยหรือเขียนเนื้อไทยอะมันมันยากนิดนึงครับผมเพราะว่าแบบมันต้องร้องยังไงให้ดูมีเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็โชคดีก็มีหลายๆคนเข้ามาช่วยครับผมก็แบบเพื่อนผมไทแทนเนี้ยเข้ามาช่วยครับผมแล้วก็ เอ่อพอผมไม่ค่อยรู้ว่าที่ไทยเขาทำยังไงเนี่ยผมก็เลยลองจัดในวิธีที่เราคุ้นเคย ก็เลยเอา system ของ K-pop เนี่ยครับลองมาทำที่ประเทศไทยดู อยากรู้ว่าเขาจะรู้สึกแปลกใหม่หรือว่า enjoy กับอ่าหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ ความสนุกที่เราเอามาให้เขาอ๋อนี่ผมเพิ่ง debut T-pop เหรอเนี่ย
ใช่ใช่เราเป็นศิลปินใหม่
อ้าวเหรอ เป็นเออผมเป็นน้องใหม่เลยเหรอ
เป็นน้องใหม่
เออเอออันนั้น <laughs> ก็ก็ดีครับผม แต่ว่าไม่รู้สิ ผมว่าเดี๋ยวนี้มันโอเค T-pop K-pop ยังไงคือ ผมรู้สึกว่าแบบมันก็เป็นแค่music ครับผมคือทุกคนก็สามารถ enjoy กับดนตรีได้มันไม่ได้เกี่ยวกับภาษาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือ ผมก็happy นะที่แบบว่าเห็นแบบว่า international แฟนคลับที่เขาแบบว่าเขามาฟังแล้วเขาพยายามร้องตามภาษาไทยเนี่ย แล้วเขาก็ร้องกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมเออผมก็happy ที่แบบว่าได้เห็นภาพนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ